ตอนเช้าก็เดินไปทำงานนะครับ อันนี้ก็มาถึงบริเวณหน้าสำนักงาน Habitat for Humanity International นะครับ ก็แวะซื้อกาแฟก่อนที่ทิมฮอร์ตันด้านล่าง คิวยาวมากๆตอนเช้า โอ้โห คนฟิลิปปินส์เนี่ยทานกาแฟเยอะมากๆนะครับ คิวยาว แล้วก็เนี่ยดู ก็สั่งเย็นเขาก็ใส่แก้วอย่างนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเขาตักน้ำแข็งใส่นะครับ แบบง่ายๆ ก็เสร็จแล้วก็เดินผ่านร้านทิมฮอร์ตันนะครับ ก็เดินกลับเข้าออฟฟิศนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอยู่ชั้น 3 นะครับ เป็นสำนักงานของ Asia Pacific Area Office นะครับ ได้กาแฟมาแล้วนะ ก็ขึ้นไปเปิดลิฟต์ที่ชั้น 3 นะครับ ก็ออกมาเลี้ยวขวาเจอทางเข้าสำนักงาน Habitat for Humanity International นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าจากทางนี้ก็ต้องเอาบัตรเข้าไปนะครับ เข้ามาก็ reception ไม่อยู่ <laughs> นะครับ ก็มีหมวกนี่หมวกที่เวลาเราไปลงพื้นที่นะครับ แล้วก็มีแผนที่โลกนะครับ ว่าเรามี operation อยู่ที่ไหนบ้าง อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ก็มาทำงานที่นี่นะครับ เป็นการชั่วคราว 10 วันนะ ก็อยู่คอกตรงนี้แหละ เขาก็จัดไว้ให้เรา 1 คอก ทุกคอกก็จะมีกิมมิคก็คือมีหมวกก่อสร้าง เพราะว่าเราเป็นมูลนิธิที่ช่วยเหลือทุกๆคนในเรื่องของการก่อสร้าง อันนี้ก็เป็นโต๊ะของผมนะครับ ได้กาแฟมาแล้วนะครับ ก็มีจอ 2 จอให้เรานะครับ เช้านะครับ ประเทศแรกที่ทำการนำเสนอก็คือประเทศกัมพูชาของไทยเรายังต้องรออีกนะครับ ยังไม่ถึงวัน ทุกคนก็ตั้งใจฟังดีนะครับ ก็เป็นการนำเสนอของแต่ละประเทศในแถบเอเชียแปซิฟิก เดี๋ยวถึงวันของประเทศไทยสัปดาห์หน้านะครับ ก็ฟังประเทศอื่นไปก่อน เที่ยงนะครับลงมากินข้าวนะ ก็เดินผ่าน Starbucks ผ่าน KFC นะครับ KFC คนแน่นมากๆนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินผ่าน Popeye Popeye ก็คนแน่นจริงๆนะครับ Popeye นี่คือแน่นมากๆเลยเนี่ยร้านเนี่ย Popeye เนี่ยนะครับ คนแน่นมากๆ เต็มทุกโต๊ะไม่มีที่เข้านะครับ ผมก็เลยเดินเลยไปหน่อย เดี๋ยวผมจะไปกินร้านเดวิดร้านประจำผม มาทุกครั้งกินร้านนี้แหละ ง่ายดีอาหารจีนนะครับ มีเมนูให้เลือกเป็นภาษาจีน ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็นั่งรอ พอมาตอนเที่ยงเนี่ยลำบากนิดหนึ่งคนเยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป 11 โมงดีกว่านะครับ คนเยอะก็สั่งราดหน้าหมี่กรอบนะครับ เป็นราดหน้าบนหมี่กรอบนี่ดูควันซะร้อนขนาดไหนนะครับ ดูบนควันดูควันก็จะรู้นะ ร้อนมากๆนะครับ ก็คือต้องรอสักพักถึงจะกินได้นะครับ เสร็จแล้วนะทานเสร็จก็ไป เข้าแถว Starbucks นี่ไม่ได้มีโปรโมชั่นอะไรนะ คนมันเยอะเงี้ยทุกครั้งที่มานะครับ คิวยาวครับ ยืนรอสัก 10 กว่านาทีจะได้สั่งนะครับ แล้วก็สั่งเสร็จก็ยืนรออีกสักพักหนึ่งเลย กว่าจะได้กาแฟนะครับ แล้วก็กลับขึ้นไปออฟฟิศพอดีตอนบ่ายวันนี้ไม่ได้มีประชุมอะไรต่อนะครับ ก็นั่งสบายๆ ถึงเวลาตอนเย็นก็เดินกลับโรงแรมครับ เย็นก็เดินกลับโรงแรมเนี่ยออกมา มันมีร้านอาหารอยู่ใต้สำนักงานก็คือร้านอาหารสไตล์อะไรเดียสไตล์อเมริกันมั้ง Antipodean นะครับ ไม่รู้สไตล์อะไร <laughs> นะครับ แล้วเราก็เดินกลับนะ ก็ทางเดินก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เขาทำดีนะ สไตล์เหมือนอเมริกันพอสมควร โดยเฉพาะทางเดินที่เป็นคนพิการนะครับ ก็จะมีทางขึ้นลงเนี่ยชัดเจนเห็นชัดเจนเลย ว่าเป็นทางสำหรับคนที่ต้องการใช้รถเข็นนะครับ เดี๋ยวหันให้ดู เดี๋ยวหันให้ดู เนี่ยครับ ก็ใช้รถเข็นก็สามารถขึ้นลงได้สะดวกนะครับ แล้วก็เดิน ความร่มรื่นค่อนข้างดีนะครับ ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ปกคลุม คือตัดแล้วก็ไม่น่าเกลียดนะทำได้สวยงามนะครับ ก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีความร่มรื่นนะ ในตัวเมืองพอสมควร ต้นไม้เยอะนะครับ ถึงแม้จะเป็นเมืองที่ทำธุรกิจนะครับ ก็ต้นไม้เยอะจริงๆนะ ก็จบนะครับวันทำงานวันนี้นะ มาอยู่ที่นี่เป็นวันที่ 2 แล้วนะครับ